วันนี้นะคะก็มาพบกับช่ององุ่นอินเตอร์กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรานะคะจะมาหนีนางเงือกนะคะทุกคน นางเงือกตัวนี้นะคะหลอนมากๆเลยนะคะ เราจะมาสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่นะคะที่อยากเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะทุกคนหืยน่ากลัวจริงๆ ตอนนี้นะคะ ก็มีชุดมาเรียงกันเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเลือกใส่ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ดีกว่านะคะ น่ารักดีนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปด้านบนดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ด้านบนจะเป็นพวกหมวกนะคะ หูแต่งตัวสลวยสวยแล้วนะเนี่ย ลบผมออกก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่ เราต้อง โอเค สวยมากๆเลย โอ้โห โอเคค่ะทุกคน คิดว่าเราจะลงไปข้างล่างดีไหมคะ ตอนนี้คือไม่รู้ ทุกคนคะ นางเงือกอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลอง ลงไปท้าทายอำนาจมืดของมันดีกว่านะคะ ใช่ไอ้ทุกคนช่วยด้วย อุ้ยโหดมาก โหดมาก แกที่ฉันจะตายไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว ช่วยด้วย ตอนนี้นะคะ เราก็มีเพื่อนอยู่บ้างนะคะทุกคน ก็จะพอลดให้นางเงือกไม่วิ่งตามเราอยู่นะ ใจหายใจคว่ำ โอ้โห นางเงือกลอยได้ โอ้ my god ทำไงดีทุกคนเหมือนนางเงือกมันจะเห็นเราแล้วนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นางเงือกคือแบบ น่ากลัวมากเลยนะคะ น่ากลัวมาก อุ๊ยอุ๊ยตกใจหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะ พยายามเล่นต่อไปนะคะ ไม่รู้นะคะว่า นางเงือกตัวนี้จะตายเมื่อไหร่ หรือว่าไม่มีตายนะ เนาะเพราะว่าในเกมนี้มีอาวุธนะคะ อ๋อ รู้แล้วค่ะทุกคน ก็คือ เราอะต้องหนีนางเงือกใช่ไหม คือมันไม่มีวิธีฆ่านางเงือก เราอะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆก็คือไม่มีวิธีฆ่านางเงือก โอเค มาเรามาหนีนางเงือกกันต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะนางเงือกก็ไม่ได้ฆ่าเรา นางเงือกคือ อะไรอะ แกทำอะไรนางเงือก จะบ้าตาย Oh my gosh ตอนนี้เพื่อนของเราตายไปแล้วอ่ะทุกคน เพื่อนของเรากำลังจะตาย เพื่อนของเราตายแล้วทุกคน เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราต้องปีนขึ้นไปบนนั้นนะคะ ไม่งั้นนะคะนางเงือกก็จะตามมาได้ ตายแล้วทุกคนเหลือเราแค่คนเดียว โอ้ นางเงือกโหดมากเลยนะคะ แถมนางเงือกนั้นวิ่งเร็วมากเลยนะในแมปนี้นะคะ นี่ เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะนางเงือกก็คือไม่รู้เรื่องแล้วว่า ใครอยู่ที่ไหนนะ เพราะนางเงือกคือไม่ค่อยสนใจแล้วอะ โอเค โอเค ถ้าเราตายเมื่อไหร่ เราจะจบคลิปเพียงเท่านั้น นางเงือก โอ๊ย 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 ช่วยหนูด้วย หนูยังไม่อยากจบคลิปนะพี่ ว้าย เอ้ย โหคนคือมันวิ่งเร็วมากอะโอ๊ย อ้าย อุ้ยทุกคน จะตายแล้ว โอ๊ย โอ้โห โอเค ตามที่บอกไว้นะคะว่าถ้าเราตายเมื่อไหร่ เราจะปิดคลิปเพียงเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราขอลงมาตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ